สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Tom Clancy's The Division นะครับ เอาและตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Main Mission ที่ชื่อว่า Russian Consulate นะครับ มันจะเป็น quest ฝั่ง Medical Wing นั่นเองนะ ในศัตรูที่เราจะได้พบในตอนที่เราก่อน ที่จะถึง เลเวล 30 นะ มันจะอยู่ที่เลเวล 27 นั่นเอง มาดู รายละเอียดของภารกิจกันสักนิดหนึ่งนะ นักไวรัสวิทยาที่ชื่อว่าวิทาลีเชเนนโกนะ เขาเป็นผู้ติดต่อของแอมเมอร์สนะ ถูกกักตัวอยู่ในสถาน กงสุลรัสเซีย จริงแล้วไอ้คนเนี้ยวิทาลีอ่ะเขาเข้าใจในงานของแอมเมอร์สเป็นอย่างดีนะ ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ในการนำมาวิจัยในการสร้างวัคซีนนั่นเองนะ คือเขาเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับมันนะ แล้วก็เดี๋ยวให้เราไปค้นหาแล้วก็ดึงตัวเขาออกมานะ เพื่อสอบสวนเขานั่นเอง สำหรับ รางวัลของภารกิจที่จะได้นั้นก็คือจะเป็น Medical Wing Supplies จะอยู่ที่ 500 แต้มนะ เงินเครดิตมันจะอยู่ที่ 8,371 นะ ค่าประสบการณ์จะอยู่ที่ 29,580 นะ ในช่วงเลเวล 27 จะมีแล้วก็จะได้อาวุธสีน้ำเงินมา ชิ้นหนึ่ง ก็มีรายงานเกี่ยวกับ ไวรัสนะ เป็นอันที่ 4 นั่นเอง ไป เราเข้าไปลุยกันตามหาตัวเชอร์เนนโก
Agent, we're intercepting LMB radio chatter. It sounds like they picked up the immunologist's message like we did. Sweep the consulate and try to locate him. We'll let you know if we ID any likely hiding spots.
โอเคบุกเข้าไป เอาชิปหายแล้ว <laughs> มันรู้แล้ว มา
Warning. Hostiles inbound on your position.
โอ้ยมาอีกแล้ว มา กำจัดกลุ่ม LMB นะ อุ้ย
Warning. Hostiles inbound on your position.
โอ้ มาอีกแล้ว อ่ะ ขยันมาเลยกัน มา เข้ามา แก๊งไถหัว เอ๊ะ น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ ไม่มีอะไรละ เราขึ้นไปดูข้างบนก่อน มีอะไรหรือเปล่า นี่มีกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้นะ โอเค ดูทางด้านนี้มีอะไรไหม ไม่มี มีตู้อะไรก็ไม่รู้ ย้อนดูทางด้านนี้แป๊บหนึ่งนะ มีของอะไรบ้างให้เก็บบ้าง ได้กูสมานะ เป็นไอเทมสำหรับ คราฟของระดับสูงนะ คือเป็นไฮเอ็นนั่นเอง โอเค ขึ้นบันไดไป เก็บกระสุน มาเปลี่ยนปืนนี้ดีกว่า มาปืนลัมโบ้ครับ M249 ไหนวะ ไม่แน่มา ไม่แน่มาเข้ามา ไม่หวั่นแม้วันมามาก มา นี่แหละ <laughs> ปืน100 นัด มัจจุราชมาเยือนพวกมึงแล้ว <laughs> มัจจุราช100 นัด โอเค ไปเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มีอะไรบ้าง สำรวจให้ครบ อาจจะมีกล่องอาวุธมาให้นะ โอเค ไม่มี มันมีแต่ให้คุยกล่อง ให้คุยตู้อะไรไม่รู้ ซึ่งก็ ไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่หรอก
Warning. Hostiles inbound on your position.
ศัตรูมาแล้ว ไม่แน่เข้ามาเดโผ
Warning. Hostiles inbound on your position.
มาโผมา เข้ามา อุ้ย ปาระเบิดด้วย โอเค เคลียร์ มาเข้ามาไม่กลัวมึงหรอก เวอร์เทีย5แล้วไง เดี๋ยว โอ้ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเก็บ รีสต็อก
Agent, I'm not sure exactly what to tell you to look for, but Chernenko will have been working somehow, even through this.
ไอ้ด็ อกเตอร์คันดาก <laughs> บอกมาว่าไอ้เชอร์เนนโกน่าจะทำงานวิจัยของแอมเมอร์สอยู่
So notes, journals, anything like that, be on the lookout, okay?
นะ ถ้าเจอพวกไอ้ short note สมุดบันทึกอะไรก็เก็บมาให้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวหาไอ้พวกโน้ตของไวรัสวิทยานะที่เชเนนโกได้ทำเอาไว้นั่นเองนะ
I don't know where this icebreaking algorithm came from, but it works. I have admin control.
โอเคเดี๋ยวเราไปที่ห้องเซิร์ฟเวอร์นะ
This is some serious spy
ไอ้พวกแก๊งไถหัวพวกนี้มันเหมือนจะเจาะข้อมูลบนเซิร์ฟเวอร์เพื่อหาอะไรบางอย่างนะ โดยใช้ไอ้เครื่องแฮกข้อมูลที่เอามาจากเจ้าหน้าที่ Division ที่แปรพักไปนั่นเอง
Enough as it is. Don't know why you even care about this data.
โอ้ เอาเสียงกูไม่ให้มึงอ่ะกูไม่ให้มึงอ่ะ หมดหรือยัง มี เฮ้ย อะไร มา ลงมาลงมา บึ้มไปนั่นแหละ นี่แน่โถ
Your Shade Tech's picking up a lot of hardware. What the hell are the Russians doing with all that processing power?
Under normal circumstances, probably spying. Now, odds are Chernenko's using all those processors to run some analytic models of the virus.
โอเคเดี๋ยว หลังจากนี้เราก็จะ ทำอะไรจ๊ะ โอเคเข้าถึงไอ้ข้อมูลของเกี่ยวกับไวรัสวิทยานะ
Attention. Accessing network. Establishing uplink.
We're pulling down his data. What is this, Doctor?
ในช่วงที่กำลังโหลดข้อมูลอยู่เนี่ย
It
<clears throat> ดร.
mapped RNA files.
คันดาก <laughs> บอกว่ามันเป็นข้อมูล
I don't know for what, but it's Chernenko's genomic data by the truckload.
โครงสร้างของ RNA นะ มัน
Agent, I need that.
เกี่ยวข้อง
I need all of it.
กับพวกจีโนมพวกยีนนั่นเอง ซึ่งข้อมูลที่ได้มามันก็เยอะมากอยู่
Warning. Countermeasures detected. Establishing. Warning. Network privileges revoked.
อ้าวเฮ้ย เกิดอะไร ขึ้นนะ
Where's it gone? Agent, the data stopped.
อยู่ๆข้อมูลมันก็หยุด ไปดื้อๆนะ
We've been hacked.
ดูเหมือนว่ามัน
Agent, whatever did that to you was Shade Tech, which means there's someone in your vicinity using Shade Tech, which makes them our new target.
กำลังโดน แฮ็กอยู่นั่นเอง มันมีคนใช้เชดเทค แฮ็กข้อมูลอยู่นะ
Reacquire that tech and Chernenko's data with it, any way you see fit.
มันใช้เชดเทคแฮ็กข้อมูลเฮ้ยโอ้ย น่าจะมีใครสักคนอยู่แถวนั้นนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปยึดเชดเทคมันมานั่นเอง โอ้ย นี่แน่นี่แน่ โอเคหัวเหลืองมาอีกแล้วเพียบเลย อะไรเรา มาเข้ามา โอ้ยมีพยาบาลด้วยวะ โอเคเดี๋ยวเราจะต้อง ใช้เปิดคีย์แพดนะ เปิดประตูรักษาความปลอดภัยนะ อยู่ตรงไหนวะ โอเคเดี๋ยว restock ของ ไปเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอเคใช้แล็ปท็อป
Assessing security system. Security protocols deactivated. Security doors unlocked.
เอ๊ะตอนนี้ประตูรักษาความปลอดภัยก็เปิดแล้วนะ ไปบุกบุกบุก ไปตามไล่คนที่มันแฮ็กข้อมูลไปนะ ตรงนี้มีโต๊ะแทงสนุกด้วย อะไรมา มา เอ๊ะหมดหรือยังวะ มันมี เอ๊ะเดี๋ยวดูค่อยๆดูค่อยๆ ซับเพจซับเพจ มาเข้ามา เอ๊ะเคลียร์โอ้โห200 นัดใช้คุ้มเลย โอเค ไปกันต่อ
Alert. Intercepting transmission.
Coyote 1, this is Hornet. Copy? Hornet, this is Coyote 1. We copy. My mainframe alarm was tripped.
ตอนนี้ไอ้มันเปิด
I'm on my way in.
เผยตัวแล้วนะไอ้ เจ้า หน้าที่ Division ชุดแรกนะมันชื่อว่า Agent Hornet นั่นเอง
No need, sir. The Russian's locked up in some kind of safe room, but he can't hold out much longer.
ได้ติดต่อกับไอ้แก๊ง
We have JTF on site, but it's nothing we can't handle.
ไถหัวนะ เราจะเข้าไปในสถานกงสุลไปเอาตัวเชเนนโกที่อยู่ใน
It's not JTF.
ห้องนิรภัย
I'm on my way. Hornet out.
แล้วก็มีเตือนออกมาด้วยนะว่าเจ้าหน้าที่ Division กำลังมาด้วย กำลังมานะ ให้ระวังตัวด้วย ไอ้พวกนี้มัน Division มันแปรพักไปนะ ทางไหนวะ ไป
You people all need to leave. You are in violation of multiple articles of international law.
อุ้ย
Sir, I will tell you again, we need to move you for your own safety.
I would believe you more readily had you not shot the consulate staff.
The JTF.
ตอนนี
Go right now, please.
้
Goddamn Russian prick. It's gone quiet up there and I don't like it. How much longer?
พวกมันกำลัง
It's an automated decryptor, sir.
ทำ
There's no way of telling.
แฮ็ก ข้อมูล ไอ้แฮ็กประตูนิรภัยอยู่นะ
Be open in 30 seconds. Could be an hour. God damn it. It should be over by now. Under control.
นี่ใช้ป้อมปืนซะหน่อยให้เป็นประโยชน์
Warning. Hostiles inbound on your position.
อะไรเราไอหัวม่วงมึงมา อย่ามาเยอะ อย่ามาเยอะ ไอหัวม่วง ยิงตูดบานเลยด้วยกัน โอเค อยู่ตรงไหนวะ เชเนนโก โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกับไอ้นักไวรัสวิทยานะ
You are not U.S. Army. Go away now.
Can you make him hear me?
โอเคเดี๋ยวเราจะส่งไอ้ฟ้าส่งไอ้
Vitali. Vitali, it's Dr.
ให้เจสสิก้าคันดาก
Jessica Kandel from New York.
เป็นคน คุยไปนะ
We spoke at Innsbruck after your talk.
คือดร.
I know you, and you know my work.
คันดากอะ เขาเคยพบกับเชเนนโกมาก่อนนะ
Dr. Kandel,
ตอนที่เขา คุยกันที่
do you have my notes? Are they safe?
อินบุ๊กนะ
Vitali, it's okay. We're here to help you. Can you open the door?
เดี๋ยวเราจะให้เขาเปิดประตูมาหาเรานั่นเอง
Okay,
อุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
Vitali, what's going on? That was a breaching charge. Move, Agent.
โอ้ยแย่แล้วมันเล่นเจาะ มันเล่น
Accessing security system.
อะไรสักอย่างนึงน่าจะเจาะอะไรสักอย่างเข้ามาหาเชเนโก้นะ โอ้ โหมันเจาะกำแพงเลยอะ
Alert. Intercepting transmission.
เปลี่ยนละ
This is Hornet, boss. I got Chernenko and I pulled his notes off the server before the JTF accessed them.
ไอ Agent ฮอร์เน็ตอะได้ตัวเช เนนโก้ไปนะพร้อมทั้งงานวิจัยทั้งหมดที่ได้มาจาก
We're ready to extract. Good.
เซิร์ฟเวอร์นะ
How about our friend?
ไอตอนนี้อารอนคินเนอร์
They're close.
เขาโผล่มาคุยกับไอฮอร์
Permission to engage? Granted.
เน็ตด้วยนะ
Let's see what the second wave is made of.
แล้วก็ฮอร์เน็ตเขาก็ขอคำอนุมัติในการปะทะกับเจ้าหน้าที่ Division ซึ่งก็คือเรานั่นเอง คีเนอร์เขาก็เลยให้ไฟเขียวไปมึงล่าให้เต็มที่ ได้เดี๋ยวมึงเจอ100 นัดกับกูเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมึงเจอแน่ ท้าลบเนี่ย เจ้าหน้าที่ Division ด้วยกันแท้ๆแต่ที่จะอยู่ฝั่งเดียวกันดันไปแปรพักซะได้นะ มาเข้ามา
Open fire!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอีกแล้ว โอ้ยเซลฟี่เซลฟี่ <laughs> เซลฟี่มึงเซลฟี่ใส่กูเลย suppress ว่ะ suppress นะมึงอย่า suppress โถ ไปลุย สงสารทารก ก็มีดีสต็อกแถวนี้ด้วยมา บุกบุกบุก จุด no response zone แล้ว ไอฮอร์เน็ต อุ้ย อุ้ยอีกแล้ว หมาไม่หวั่นไม่หวั่น โอ้ ตึงมือดีเหลือเกินเก่งใช้ได้นี่ อ้าวอย่า suppress อย่า suppress มาบุกเข้าไปแล้ว โถ่ยนึกว่าจะแน่ เอ๊ะเก็บของเก็บของเก็บให้หมด โอเคเก็บไอ Shade Tech มันมานะ
Alert. Shade technology detected. Syncing with Shade technology. Database accessed.
โอเคตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลทั้งหมด
Establishing uplink.
I'm getting the files off that agent's Shade Tech.
ที่ Hornet เอาไปนะ แล้วก็เอาไป ส่ง
This will take days to analyze, but there's something here.
ให้กับ ดร. เจสสิก้าคันดา
Something scary.
<laughs> เรียบร้อยแล้ว
It's a good thing I've got this.
ส่วนชิเนนโก้นั้นเขาก็โดนไอ้คีเนอร์เอาตัวไปนะ
Not that good. We had Chernenko taken out from under our noses. I've got his notes. I don't need them. At least not yet. Oh, there's so much good data in here.
โอเคภารกิจสำเร็จ ซ้ำนี่เนี่ยนี่ท้ารบกับกูนี่เนี่ยซ้ำซ้ำ <laughs> ซ้ำซ้ำเลยนี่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 ไม่หวั่นนี่ฮ่า ซาดิสเหลือเกินกู โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะกลับไปที่ฐานปฏิบัติการนะ เอาละตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ฐานปฏิบัติการแล้วนะ เดี๋ยวมันจะมีคลิปที่เราได้มานะจากการผ่าน main mission ของไอสถานกงสุลรัสเซียนั่นเอง เราเข้าไปดูกัน ในหมวด evidence นะแล้วก็อันนี้ เป็น report รายงานนั่นเองนะ
We've got confirmation that green poison wasn't bred.
ใน คลิปนี้ก็จะบอกว่า
It was coded.
Green Poison เนี่ย
Specifically, he picked up on his buddy Chernenko's research about modifying virus genomes in a virtual space, kicked it up a few notches, and fed the result into an industrial protein replicator.
มันถูกเขียนขึ้น มานะโดย Amherst ได้เอางาน ทดลองของเชเนนโกมา ต่อยอด โดยใช้ การดัดแปลงพันธุกรรม ไวรัส
What came out the other end was a working virus, one he could keep tweaking to achieve maximum effect.
ด้วยระบบ จำลอง 3มิติ แล้วก็ผสมอะไรหลายอย่างเข้าไป และจำลองตามโครงสร้างพื้นฐานโปรตีนขึ้นมา
By which I mean dead people.
ผลที่ได้ก็เป็นไวรัสที่สามารถดัดแปลงได้เรื่อยๆนะเพื่อให้มันสามารถฆ่าคนได้นั่นเอง เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไปคุยกับ ดร.เจสสิก้าคันดา <laughs> โอเคเดี๋ยว base of ใน supply เดี๋ยวเราค่อยไปอัพทีหลังนะ เดี๋ยวเราต้องไปคุยกับ คน สองคนนี้ก่อนนะ แล้วก็เฟยเราด้วย <coughs> ก็หนีสต็อกของแป๊บนึง
Agent, we've got some new information.
It seems a little
Hey, what you need?
I need you and your people knocking on doors.
Agent, when you have a minute. I don't want to get ahead of ourselves here, but I think we've got something.
เอาละ
Thanks to you, we have mapped the genetic drift on green poison.
ตอนนี้ดร.คัน ดะเขาก็ได้
Plus, I have ID'd all the aftermarket DNA Amherst bolted onto it.
ข้อมูลในการ ทำวัคซีน ต้านไวรัสแล้วนะ
And thanks to those samples you picked up from the survivors, I was able to harvest antibodies against our friendly neighborhood superbug, and that let me lay out a roadmap for a vaccine.
โดย เอามา จากไอ้ ข้อมูลของเชเนน โกที่ได้ มานะ แล้วก็ ตัวอย่าง กลุ่มผู้รอดชีวิต จากไวรั
Here.
สระบาดนั่นเอง
Take a look.
แต่ปัญหาคือไอ้ฐานปฏิบัติการเนี่ยมันไม่มี เครื่องมือ
Normally, I'd take point on the team developing that, but they're a little better equipped to handle it in Ann Arbor.
ผลิตวัคซีนนะ ต้องไปที่ไอ้แอนอาร์เบอร์ นะ ที่นั่นมันจะมีเครื่องมือที่พร้อมกว่า
And me?
นั่นเอง
Well, I'm stuck here with you.
สุดท้ายเราก็ ต้องติดอยู่ที่นี่นะ
Which is fine. God knows there's plenty left for me to do here.
แต่อย่าง น้อยก็คือมีข่าวเป็นข่าวดีแล้วแหละท
And with Chernenko and maybe Amherst still out there, all it would take is one psycho asking the right questions.
ี่ กำลังจะ ได้ยาต้านไวรัสนะ
Tell me we're not going to see that. Please.
Dr. Campbell, you're needed in the recovery ward. Dr. Campbell.
Still lots for me to do. Hey. You know we can't survive this again. So please.
โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกับเฟเรากันต่อ
Good luck, okay?
You've done some impressive work, Agent. The only thing that's made being stuck in here bearable is knowing that you were out there doing the job that I can't.
เฟเขา บอกว่าไอ
The city's starting to pick itself up off the pavement.
สถานการณ์ตอนเนี้ย ผู้คน ต่างเขา
You can see it in people's eyes.
ที่จะเริ่ม ทำบางสิ่งได้
They're finally starting to think about something besides dying.
ด้วยตัวเอง แล้วนะ แต่ถึงอย่าง นั้นก็ยังมีกอง
They don't even know the worst is still out there.
กำลัง LMB อยู่หรือไอ้ แก๊งไถหัวนั่นเอง
Colonel Bliss's boys have proven more resilient than a swarm of cockroaches.
มีอาวุธยุทโธปกรณ์แบบ
You've hurt them, but they've still got the resources to terrorize this city on a massive scale.
เต็มอัตรานะ ตอนนี้พวกมันก็ไปรวมกลุ่ม
They fortified the United Nations complex, and they've got Chernenko,
จัดกอง กำลังกันที่อาคาร United Nations
the Russian virologist that Amherst was working with.
และก็จับตัวเชเนนโก ไปขังไว้เป็นนักโทษ
Now they're holding him prisoner there.
ตอนนี้ก็ยังรู้ด้วยนะว่าไอ้กลุ่ม LMB มันมีความเกี่ยวข้องกันกับเจ้าหน้าที่ Division ชุดแรกนะ อย่างน้อยก็คนหนึ่งที่จับมือด้วย กันกับ Bliss ก็คืออารอน คีเนอร์ ถ้าพวกมันเข้าถึงไอ้ Division Tech ได้นะ พวกมันก็จะทำลายได้ทุกอย่างโดยสมบูรณ์นั่นเอง
Intel, they could completely destroy everything we've been working toward. Hey, we both know what needs to happen now. You need to find a way into the UN and deal with Bliss once and for all. It's not fair to put this all on you, but Fair died weeks ago. Go get him, Agent.
Thanks for helping keep us together.
โอเคก็เดี๋ยวเราจะเอาแต้ม supply ของ Medical ไปอัปเกรดนะ โอเคก็เหลืออยู่อันเดียวแล้วนะ ก็จะเป็นไอ้ Quarantine นั่นเอง ก็จะได้ Mod Pulse มานะ อัปเกรด
Now that's what I call an improvement, Agent.
ตอนนี้ทั้ง3แผนกก็เต็ม
You should charge more.
100% โดยเสร็จสมบูรณ์ Pulse Mod นะ ก็มี reward มาให้ด้วยนะเนี่ย โอเค
Quarantine. We needed this pretty badly.
Feel a little bit safer now the Barrett's gone.
Now we can properly isolate the sick and exposed, keeping the rest of us safer.
ตอนนี้ไอ้ Quarantine ก็ได้มาแล้ว แล้วก็หลังจากที่เราไอ้อัพ Medical Wing เต็ม 100% แล้วนะ มันก็จะมี Talent เพิ่มมาให้อีก1สล็อตนั่นเอง กดเข้าไปดูในช่อง Talent นะ ก็คือไอ้3อย่างเนี่ยมันขึ้นตามเวล แต่อันที่4เนี่ยคือต้องอัพ Medical Wing ให้ 100% นั่นเอง ถึงจะปลดล็อกได้นะ พอมีค่าเพิกปลดล็อกมาให้ครบหมดแล้วค่าเพิก ตอนนี้ skill ก็มี Mod Master แล้วนะ ก็เรียบร้อย ไม่มีอะไรแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ได้มาว่ามี อะไรมั่ง
Be careful out there.
มี Glove of the Nomad นะเป็นอันนี้เป็น gear set นั่นเอง ค่า Major Attribute นะ ค่าหลักของมันก็คือ จะได้เลือดตอนที่เราฆ่าศัตรูนั่นเองประมาณ 4% ก็ไอเพิ่ม damage ให้กับ ปืนกลเบานะ ที่เราถืออยู่ตรงเนี้ยM249 เนี่ย ก็มีไอ enemy armor นะไอศัตรูที่ใส่เกราะนั่นเอง ให้มันโดน damage ได้แรงขึ้นนะ ก็คือ 7% อ๋อ อีกอันหนึ่ง เป็นของม่วงกากกากไม่เอากาก มีอาวุธกากครับกากกากไม่เอา ก็มี suppressor ติด crit chance crit damage แล้วก็เพิ่มแม่น 2% ว่าติดเก็บเสียงเพื่อลดภัยคุกคามของมันนะ 50% นะทำให้ศัตรูยังไม่รู้ตัวนั่นเอง มีกล่อง ทอง gear set หรือจะได้เป็นแต้ม gear score ของเหลืองนั่นเอง โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ใน ช่องเก็บของนี้ อ่ะโอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ